มีถังน้ำอยู่ใบหนึ่ง นะไม่มีน้ำ ในครั้งแรกแต่เรามีการเติมน้ำลงไป นะ เติมแล้วหยุด หยุดแล้วเติม นะเติมแล้วหยุดหยุดแล้วเติมหลายๆครั้ง นะปริมาณน้ำในถัง ก็จะมีมากขึ้นเพิ่มขึ้น นะ จนถึงที่สุด นะน้ำก็เต็มถังนะเมื่อน้ำเต็มถังแล้วเนี่ยต่อให้เราเติมอย่างไร ถังก็ไม่สามารถที่จะรับน้ำได้อีกมันก็จะล้น นะนี่คือธรรมชาตินะ อุปมานี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น นะ เวลาเกิดกิเลสนะปรากฏกับจิตแล้วเนี่ยราคะโทสะโมหะปรากฏกับจิตแล้วเนี่ย แล้วเรา นะ สนองกิเลสสนองตัณหาเป็นไปตามอำนาจของราคะโทสะโมหะนะ หลังจากสนองมันแล้วเนี่ย มันก็จะทิ้ง คราบ ทิ้งใครเอาไว้นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าอนุสัย นะราคานุสัยปฏิฆานุสัยอวิชชานุสัยนะ ไอตัวอนุสัยนี่แหละที่มันสะสมหมักหมม ปรากฏอยู่ในจิตนะ มากขึ้นมากขึ้นเหมือนน้ำที่มันล้นถังนี่แหละต่อมาเมื่อมีการกระทบ ทางผัสสะนะแม้จะไม่มากก็ตามนะจะทำให้เราเกิด ชอบง่ายๆโกรธง่ายๆหลงง่ายๆนะเพราะอำนาจของอนุสัยนะอันเกิดจากกิเลสที่เราหมักหมมกันไว้นะนั่นระวังอนุสัยให้ดีอันเกิดจากกิเลสนี่แหละ